ไปไหนดี
เฮ้ยไม่ถึง
ตายตายตาย แล้วลงขวาบอกพี่ขนาดไอ้น้อง
โอ้ย แล้ว โอ้ยเกือบตาย
ตายเกิดใหม่ฮัลโหล
โอ้ย
อ๋ออะไรไง
เอาไว้
<laughs> มันจะพูดเลยว่าเดี๋ยว
โอ้ยยิงเจ็ดสอง
กำลังจะพูดเลยว่าเดี๋ยวก็ตายอะไรเงี้ยพูดใครๆคำไอ้เหี้ยโยกเลย ยังไม่ยังไม่ทันจะพูดเลย ตรงไหนยิงอะ
ไม่ตาย
ตรงไหนยิงตรงไหนยิงตรงไหนยิง
ไม่มีกันหมอบ
เจอละ ยิงต้าเหรอไปเกิดใหม่เหรอ เดี๋ยวมันก็ไม่เกิด
น่าชิบหาย ยี เอ็กซ์ ไม่มี
ตาย
เอ๊ะ ชัดเลยไม่มาแล้ว
ตายจะชาร์จกูตายยิงได้ไงวะเขาโหดเลยกูเนี่ยโถ ตายแล้วตา
โอ้ย
แตกสามสิบเลย ยิงได้ไงไม่รู้ แตกเลย นั่นไงยิงได้ไงทำไมอะไรก็ตายดิ
ไม่ดีโคตรแหง
ตายหนึ่ง
โอ้เข้าแป๊บเดียวตายแล้วเมซี่เกิดแล้ว อ้าว
โรงพยาบาลอ้าวโรงพยาบาลหมด
โรงพยาบาลนี้เฉย
แห้งไอ้เหี้ยโดนใครขึ้นมารูดไอ้เหี้ย
ตัวหนึ่ง
ตายตัวรูดตาย เนี่ย โอ้โห
เยอะ
ตายหนึ่ง
ม่วง
มึงยืมมึงรับพี่ก่อนไอ้เหี้ยไม่พี่
อืม โอ้โห
ตายตายตาย
โอ้
เจ็ด เก็บของตบหัวตายไปดิเหี้ย
อย่าด้วยไปแล้ว
ตาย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 
ตายแล้วเหรอ
เออ
เยี่ยม โอ้โหมันเอาเกาะเอาเกาะธรรมดา
โอ้โหไอ้เหี้ยข้างหลังเกิดตัวนึงโอ้โหโอ้โหนี่เกิดตัวนึงเอ้ายิงกูทำไมตายไปดิ
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องมันเข้ามาแล้วมันมารวมกัน
อันนี้จริงๆอ่าแข็ง
อายุสิบหก
ก็เดี๋ยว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 วานอัปเดตเข้ามาแยกเล่น
ตายตายตาย
อ๋อ